ประสบการณ์นักปฏิบัติธรรมตอน คาถาเห็นผี เรื่องเล่าจากคุณชาโด คืนวันหนึ่งของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ข้าพเจ้าไปแต่งงานญาติที่ห้องประชุมโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี ลูกชายของคุณเหมและมีโอกาสได้คุยกับร้อยตำรวจเอกวิโรจน์อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ถึงเรื่องคดีอาชญากรรมหลายเรื่อง โดยเฉพาะการฆ่ากันตายข้าพเจ้าได้กำหนดจิตดูแบบมโนมยิทธิที่พระคุณเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนให้เห็นภาพและคุยกับวิญญาณพอได้เรื่องเหมือนกัน อย่างเมื่อเร็วๆนี้มีคดีฆ่ากันตายที่เพชรบูรณ์ ผู้กองบอกว่าศพถูกเผาไหม้ทั้งสองศพไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ข้าพเจ้าเห็นแล้วว่าเป็นผู้หญิงผมยาวหนึ่งคน และผู้ชายผมผอมดำๆหนึ่งคน แต่ก็นิ่งฟังผู้กองคุยต่อว่า ศพมีเหลือส่วนกะโหลกมีผมยาวนิดหนึ่งจมดินอยู่ไฟจึงไม่ไหม้ อีกชิ้นหนึ่งมีแผ่นเนื้อด้านหลังอีกหน่อยมีรอยกระสุนปืนให้รู้ว่าถูกยิงเท่านั้น แพทย์พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะทุกส่วนไหม้หมดและหลายวันแล้วด้วย เรื่องนี้มีข่าวลงหนังสือพิมพ์เจ้านายกำชับไปว่าต้องหาผู้ร้ายให้ได้ วันหนึ่งขณะผู้กองเดินตามหมู่บ้านบังเอิญพบบ้านหนึ่งกำลังทำพิธีเซ่นไหว้ดวงวิญญาณจึงจับมาสอบสวนเขาไม่ยอมรับ หลักฐานอะไรก็ไม่มีด้วยขังไว้สองคืนเขาไม่ยอมสารภาพคืนที่สามแยกขังเดี่ยวเก็บพระเครื่องกับตะกรุดออกมาจากตัวหมด ผู้กองบอกว่าคนไม่รู้ไม่เห็นแต่ผีเห็น ดึกคืนนั้นผู้ต้องหาร้องโวยวายให้ช่วยกลัวแล้วกลัวแล้ว ถามว่ากลัวอะไรก็ตอบว่ากลัวผีผีมาหลอกน่ากลัวมาก หลังจากนั้นจึงสารภาพว่าได้ฆ่าจริงเป็นเมียเก่ากับน้องเมียเมียมาตื้อคืนดีและทะเลาะกันได้ต่อยเมียสลบน้องชายเลยเอาไม้ตีแขนหักเพื่อจะช่วยพี่สาวจึงถูกรัดคอจนตายผู้ต้องหายังสารภาพไม่หมดตำรวจไม่เชื่อว่าทำคนเดียวเพราะไม่มีทางที่จะเอาศพสองศพใส่กระสอบลากไปเผาไฟในไร่ข้าวโพดห่างจากบ้านไปกิโลเมตรกว่าๆได้ผู้กองจึงขู่ว่า หรือโกหกผีเขาไม่ยอมเศษกระดูกคนตายหมายังคาบมาไว้ในบ้านหรือแสดงว่าอาฆาตมากระวังตัวให้ดี พอขู่เท่านั้นผู้ต้องหาก็สารภาพหมดแถมยังบอกที่ซ่อนของน้องชายตัวเองที่ช่วยกันฆ่าให้ตำรวจไปตามจับมาได้อีกคน อีกรายหนึ่งเป็นผู้หญิงสาวถูกข่มขืนตายได้สามวันแล้วทิ้งศพในป่าเหมือนกัน ผู้กองวิโรจน์สืบหาโดยวิธีของท่านคือให้ผีช่วยแล้วเดินคุยไปตามบ้าน มีจดหมายขู่มาว่าอย่าหาเรื่องจะเจ็บตัวแต่ผู้กองไม่ยอมหยุดจึงมีมาอีกฉบับหนึ่งว่าถ้าไม่เลิกจะฆ่าทิ้ง จึงได้ลายมือจากจดหมายสองฉบับเมื่อเอาไปค้นหาที่โรงเรียนซึ่งหมู่บ้านนั้นมีโรงเรียนประถมอยู่แห่งเดียวค้นอยู่สองวันจนอ่อนใจจะเลิกอยู่แล้ว ก็บังเอิญพบสมุดมีลายมือเหมือนกันมากลายมือที่ค้นได้ได้ส่งมากองพิสูจน์ลายมือในกรุงเทพ ผลบอกไปว่าเป็นลายมือคนเดียวกันจึงรู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านนั้น และมีปลอกคอหนาด้วยออกจากโรงเรียนสามปีแล้วเมื่อรู้ว่าเป็นใครจึงสอบสวนไม่ยากจับมาก็สารภาพหมดข้าพเจ้าเลยพูดว่า พวกผีตายโหงนี่มีวิญญาณอาฆาตเขาต้องดลใจให้หาตัวจนได้ อย่างศพถ่วงน้ำมักจะลอยไปติดที่หน้าโรงพักเป็นต้น ผู้กองก็เสริมว่าผมสังเกตดูถ้าศพหลับตาจะจับผู้ร้ายไม่ได้ถ้าศพลืมตาหรือตาค้างเป็นต้องจับได้และมีคนสอนผมให้เอาสตางค์ใส่ปากศพห้าบาทเผาไปกับศพเขาด้วยและก็คาถาบทหนึ่งเจ้าของศพจะมาดลใจบอกให้หรือมาเข้าฝัน ข้าพเจ้านึกถามผีในใจว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ผีบอกว่าที่หลับตาเพราะเป็นกรรมที่ต้องชดใช้กัน คือคนตายเคยฆ่าเขามาก่อนในอดีตชาติเป็นกรรมต่อกันส่วนที่ลืมตาค้างเพราะไม่เคยทำเข้ามาก่อนจึงยังอาฆาตอยู่ ผู้กองวิโรจน์ได้สอนวิชาผีอาฆาตช่วยบอกผู้ร้ายให้ตำรวจนายหนึ่งไปปรากฏว่าตกใจกลัวผีจนเป็นบ้าเสียสติไปเลยจึงไม่กล้าบอกใครอีก เนื่องจากวันนั้นเป็นงานแต่งงานมีคนอื่นอยู่ด้วยจึงคุยกันซักกันไม่ถนัดผู้กองไม่รู้ว่าข้าพเจ้าเห็นผีได้บ้างเป็นบางครั้งเหมือนกันเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กๆเคยได้ยินคุณพ่อพูดเสมอว่า ถ้ามีคดีเกิดขึ้นเป็นวันพระจะจับผู้ต้องหาได้ทุกรายไม่ว่าจะหนีไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ข้าพเจ้าได้ร่วมเดินทางไปกับคณะของหลวงพ่อท่านที่หลวงปู่ปานเรียกท่านว่าฤาษีลิงดำณบ้านริมทะเลของพันตำรวจเอกเล็กคุณรสนาที่คลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลวงพ่อท่านให้คาถาเห็นผีอยู่ที่คลองวานข้าพเจ้าไม่กล้าท่องเกรงจะเห็นผีจริงๆ จนกลับถึงบ้านคืนแรกนึกว่านอนในบ้านเราเองไม่เป็นไรกำลังง่วงเพลียจากการเดินทางจึงไม่ทันคิดมากนอนนึกว่า เอ๊ะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพระอาจารย์ของหลวงพ่อท่านเอง หลวงปู่ปานท่านลืมตาดูข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จ้องหน้าท่านท่านพูดด้วยเบาๆแบบให้พรหรือว่าดีแล้วฟังไม่ถนัดหน้าท่านคล้ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำคนอื่นเข้าไปกราบทีละคนทีละคน คนดีท่านให้พรหรือเฉยๆมีบางคนเข้าไปกราบท่านไล่แต่ยังดื้อเข้าไปอีกท่านตวาดเบาๆคนนั้นกระเด็นไปตั้งไกล แล้วข้าพเจ้าก็ตื่นนอนจึงพิจารณาดูก็รู้ว่าคงเป็นเพราะเราว่าคาถาเห็นผีก่อนนอนนั่นเองผีแบบนี้เองไม่น่ากลัวนึกว่าเป็นผีแบบอยู่ๆโผล่ออกมาเลยได้ชื่อว่าผีใครจะไม่กลัว อีก สองถึงสาม วันได้ไปกับคณะหลวงพ่อท่านอีกที่สวนทุเรียนจันทบุรีของตระกูลเวสารัชชานนท์ เช้าวันแรกข้าพเจ้านั่งมองหน้าหลวงพ่อท่านคิดว่าท่านเหมือนหลวงปู่ปานในฝันจริงไหม เป็นที่อัศจรรย์ข้าพเจ้าเห็นท่านเปลี่ยนเป็นสีขาวด้านๆก่อน และมีประกายออกด้วยจึงได้กราบเรียนท่านถึงความฝันที่เกิดจากการท่องคาถาสุปินานังที่ท่านให้แต่ไม่ได้บอกบุคคลที่หลวงปู่ปานท่านให้พรและไล่ถ้าท่านอยากทราบท่านทราบเองได้โดยไม่ต้องมีใครบอก ได้แต่เรียนท่านว่าหน้าท่านคล้ายหลวงปู่ปานท่านรับว่าใช่มีหลายคนเคยพูดกับท่านเหมือนกัน ผีของหลวงพ่อปานคือผู้ที่ตายแล้วไม่มีขันธ์ห้ามีแต่อธิสมานกายจะเป็นพระอรหันต์อยู่พระนิพพานเป็นพรหมเป็นเทวโลกเปรตอสุรกายสัตว์นรกเรียกเป็นผีหมด รู้อย่างนี้ค่อยยังชั่วจึงว่าคาถาสุปินานังทุกวันเมื่อไหว้พระสวดมนต์กับท่องคาถาบทอื่นๆอีกทุกบทเพื่อป้องกันตัวด้วยเป็นสมาธิด้วยกันลืมด้วยผีที่เห็นเห็นด้วยจิตจึงไม่น่ากลัวเหมือนผีที่เป็นร่างคนที่เคยแกล้งทำหลอกกันสมัยเด็กๆท่านที่ฝึกสมาธิอยากเห็นผีคุยกับผีในใจเอาคาถาของพระคุณเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำช่วยด้วยมีผลเร็วดีมีสี่พยางค์เท่านั้นสุปินานัง ว่าในใจเรื่อยๆจนลืมว่านี่คือคาถาเห็นผี แล้วผีจะมาปรากฏขึ้นเองตอนเราเผลอ สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจจับผู้ร้ายหรือพนักงานสืบสวนคดีฆ่ากันตายน่าจะท่องคาถาเจาะจงเห็นผีเจ้าของคดีเอาไว้จับผู้ร้ายบ้าง จะได้ไม่เป็นการจับผู้ต้องหาผิดตัว ยามเมื่อถูกเจ้านายสั่งกำชับให้จับให้ได้ พวกสัปเหร่อเขายังมีคาถาท่องข่มวิญญาณศพเลย ข้อสำคัญคนท่องจะต้องทำใจแข็ง ยึดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แน่น จะได้ไม่เกิดการตกใจควบคุมสติไม่อยู่เสียสติเป็นบ้า อย่างกับนายตำรวจผู้นั้นได้ ซึ่งทั้งนี้จิตใจผู้นั้นคงนึกอยากแต่จะทำร้ายคนอื่นเขา หรือแกเคยทำกรรมไว้กับคนอื่น ที่ไม่มีความผิดกระมัง วิญญาณจึงอาฆาตเอาได้ ท่านทดลองทำสมาธิแล้วท่องคาถาเห็นผีของพระคุณเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วถามผีเองผีไม่โกหก คาถามีสี่คำสั้นๆ สุปินานัง แล้วเราจะได้รู้ว่าการเห็นผีหรือผีหลอกเป็นของปกติธรรมดาธรรมดา เรากำลังมีสมาธิควบคุมอยู่ เห็นแล้วก็รู้สึกเฉยๆ